และวันนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้าน เดอะไลท์2 by ชนะสุขครับหน้างานหลังนี้ได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานรอบบ้านทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างงานหลังคารอบบ้านแล้วก็เทพื้นรอบบ้านเลยครับหน้างานหลังนี้จะจัดและสุดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูในคลิปกัน Let's go มาครับแล้วก็จะอยู่ในพื้นที่ส่วนแรกครับก็คืองานต่อเติมหน้าบ้านครับหน้าบ้านจะมีตั้งแต่งานพื้นแล้วก็งานหลังคาครับที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยมีงานฐานรากเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับสามารถรับได้สบายๆน้ำหนักต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับเห็นไหมก็คือหน้าบ้านเนี่ย คือเขาเลือกรับเป็นหลังคาไซส์ XL นะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่โชว์แบบว่าสาธารณชนให้ดูถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเลือกเป็นไซส์นี้ก็คือยังไงก็สวยแล้วก็จบแน่นอนนะครับแล้วก็อย่างนึงเลยที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของการทำสันตะเข้นะเวลาคุณทำงานหลังคารอบบ้านอะระดับหลังคาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับพอมองจากภายนอกออกมามันก็จะเป็นระดับหลังคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสันตะเข้เนี่ยสำคัญเพื่อที่จะมาเชื่อมระหว่างเรื่องของระดับของหน้าบ้านกับระดับหลังบ้าน ระดับหน้าบ้านและระดับข้างบ้านนะครับเพราะว่าหลังคาเนี่ยมันจะ slope ต่างกันคนละทิศคนละทางอยู่แล้วเพราะนั้นก็เนี่ยครับจะเป็นจุดสำคัญเลยนะครับครับเดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆ เห็นไหมนี่ก็คือเป็นงานหลังคารอบบ้านยาวหมดเลยนะแล้วก็เรื่องของเพื่อการเพิ่มความเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นหลังสุดท้ายแล้วหรือว่าเป็นหลังที่ติดกับส่วนของโครงการแล้วนะครับก็เลือกรับเป็นเรื่องของระแนงบังตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอยิงปิดปุ๊บเขาจะเพิ่มความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งได้เลยนะครับ ครับพาไปดู ผมบอกกันนะก็คือหลังเนี้ยเขามีงานฐานรากอยู่2ประเภทนะก็คืองานเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับสำหรับงานที่เป็นงานหลังคากับงานพื้นแล้วก็งานเสาเข็มไมโครไพล์ที่เป็นงานห้องครัวและโซนซักล้างฝั่งนู้นนะครับอันนี้ก็คือสามารถใช้ด้วยกันได้แต่ว่าจุดสำคัญเลยนะครับจุดหนึ่งของงานฐานรากที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยก็คือเรื่องของการแบ่งแยกโครงหลังคาหรือว่าแบ่งแยกของส่วนโครงสร้างต่างๆที่ทำนะเดี๋ยวผมพามาดู นี่ จุดนี้เลยจะเป็นจุดที่แบ่งนะครับ ก็คืออันดับแรกครับก็จะเป็นงานที่เราได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมเรื่องของงานห้องครัวโซนซักล้างก่อนตรงนั้นก็คือลูกค้าก็เลือกรับเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอทำไปแล้วอะลูกค้าเขาอยากได้งานเพิ่มนะครับแต่ว่าเรื่องของการ save งบหรือประหยัด cost เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับเขาเลยขอทำเป็นงานเสาเข็มหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อเป็นงานพื้นและก็หลังคาเหมือนกันตรงนี้สามารถทำได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก็คือเรื่องของน้ำหนักไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูจุดสำคัญในการแบ่งแยกงานโครงสร้างต่างๆของงานฐานรากที่แตกต่างกันดีกว่านะครับเขาจะแบ่งงานฐานรากไว้ใช่ไหมที่คุณเห็นเนี่ยรอยที่มันเป็นรอยแบบแคกๆแตกๆประมาณนี้นะครับก็จะแบ่งแยกระหว่างไมโครไพล์กับเสาเข็มหกเหลี่ยมประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นงานพื้นที่เราแบ่งแยกใช่ไหมครับแต่อีกส่วนหนึ่งเลยที่ต้องแบ่งแยกนะก็คืองานของโครงเหล็กหรือโครงหลังคานะครับถ้าคุณสื่อขึ้นไปเห็นไหมตรงเส้นตรงนี้เห็นไหมจะเป็นงานของเสาเข็มไมโครไพล์และเส้นข้างนอกเนี่ยจะเป็นงานของเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะคุณควรที่จะต้องแบ่งประมาณนี้เพราะว่างานฐานรากมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้คือจุดสำคัญหลักๆเลยแล้วก็ไอ้ช่องว่างเนี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะสั่งพับเพื่อที่จะมาปิดรูตรงนี้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหา โอเคตรงนี้คือเราจะทำตามหน้างานหรือว่า custom ตามหน้างานเลยว่าตรงไหนต้องใช้อะไรแล้วเหมาะกับตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้จะเป็นพื้นที่ลานอเนกประสงค์โล่งยาวมาเลยเพราะว่าตรงนี้ครับเขาเลือกรับเป็นห้องครัวแค่นิดเดียวไม่ได้เน้นเรื่องของความใหญ่ในห้องครัวเลยไม่ว่าคุณอยากได้ห้องครัวประมาณไหนโซนซักล้างประมาณไหนก็สามารถบอกเราได้เราสามารถแบ่งสัดส่วนให้คุณได้แล้วก็บอกถึงความเหมาะสมให้ได้นะว่าต้องทำเท่าไหร่ต้องทำถึงแค่ไหนเพราะบางทีอ่ะมันก็จะติดเรื่องของพวกหน้าต่างบ้างอะไรบ้างพวกการก่อผนังอ่ะเราไม่สามารถที่จะก่อทับตัวหน้าต่างได้เพราะว่ามันฉาบปูนปิดได้ไม่สนิทมันก็จะเป็นช่องว่างถูกไหมครับเพราะนั้นอ่ะอันนี้คือจุดสำคัญเลยนะถ้าใครกำลังจะทำงานกั้นห้องต่างๆอะไรเงี้ยก็ให้ดูเรื่องของหน้าต่างแล้วก็ตัวของผนังด้วยว่าเรากั้นได้ถึงตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็จุดตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นงานก่อผนังของงานห้องครัวนะเห็นไหมก็คือเนี่ยจะเป็นเสาที่เขาตั้งเพื่อที่จะรับแนวก่อผนังซึ่งหลังเนี้ยครับเลือกรับเป็นการก่อผนังที่เว้นจากรั้วโครงการ50 เซน50 เซนเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณช่วงนี้เห็นไหม เราก็จะอาจจะยืนได้พอดีเลยประมาณนี้นะครับอันนี้ประมาณสัก50 เซนนะคร่าวๆแล้วทีเนี้ยพอเราเว้น50 เซนถูกไหมครับมันก็จะมีพื้นที่ข้างหลังที่ว่างซึ่งพื้นที่ข้างหลังที่ว่างเนี่ยก็จะเป็นรั้วโครงการแหละซึ่งรั้วโครงการเนี่ยก็จะเป็นติดกับตัวส่วนภายนอกของทางหมู่บ้านแหละนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะ ความปลอดภัยเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับเขาเลยเลือกรับเป็นรั้วระแนงบังตาประมาณนี้เห็นไหมรั้วระแนงบังตาเนี่ยก็คือจะป้องกันไม่ให้แบบว่าภายนอกเนี่ยมองเขามาเห็นในบ้านเราใช่ไหมครับแล้วก็ป้องกันการแบบว่ามีคนปีนเข้ามาอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้มันอยู่ติดกับตัวของรั้วโครงการที่เป็นสุดเขตของโครงการเขานะครับ ก็เลือกรับเป็นระแนงประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเค นี่ครับก็เป็นในส่วนของงานห้องครัว เห็นไหมห้องครัวเนี่ยประมาณเนี้ยก็คือสามารถทำได้ปกติเลยว่าคุณจะวางเคาน์เตอร์หรือว่าอะไรก็ตามอ่ะที่เพื่อที่จะแค่ประกอบอาหารเฉยๆใช่ไหมครับเท่านี้ก็เพียงพออยู่แล้วนะครับเห็นไหมก็คือสัดส่วนเนี่ยไม่จำเป็นว่าห้องครัวต้องใหญ่โซนล้างต้องเล็กใช่ไหมครับก็เป็นห้องครัวเล็กๆและโซนล้างใหญ่ก็ได้เผื่อคุณแบบมีแบบเอาโต๊ะมาวางตั้งใช่ไหมครับแบบว่าหมูกระทะบ้างหรือว่ามีเพื่อนมา hang out ด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยก็แล้วแต่สัดส่วนที่คุณอยากได้อะไรประมาณนี้นี่ตรงนี้พอดีเลยเห็นไหมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการก่อผนังอะซีเรียสสำคัญเลยก็คือเรื่องของเสาใช่ไหมครับเพราะเสาเนี่ยจะเป็นจุดที่เราต้องตั้งเพื่อที่จะก่อผนังเป็นแนวผนังเพื่อให้ผนังแข็งแรงถูกไหมครับแต่ทีนี้เสาอะถ้าจะตั้งอะก็ต้องตั้งก่อนหน้าต่างหรือถ้าคุณไม่ตั้งก่อนหน้าต่างก็ต้องตั้งหลังหน้าต่างตรงนี้นะครับเพราะว่าเวลาคุณฉาบหรือปิดอะนะครับมันก็จะเป็นร่องรอยที่เราปิดได้สนิทนะครับไม่มีเรื่องของช่องหรือรูเข้ามาข้างในถ้าสมมติว่าคุณมาตั้งตรงหน้าต่างเนี่ยแน่นอนว่าหน้าต่างหรือกระจกเนี่ยไม่สามารถที่จะมีอะไรไปเกาะมันได้อยู่แล้วเพราะว่ามันจะลื่นครับผิวมันลื่นมันจะไม่ขรุขระหรือซากประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องของการก่อผนังเนี่ยหรือการตั้งเสาในการก่อผนังเนี่ยก็คือสำคัญเหมือนกันฝากดูกันด้วยโอเค ครับ เห็นไหมครับจากที่ผมพาดูหน้าบ้านเมื่อกี้ครับยาวมาหลังบ้านเลยแล้วก็มาข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งครับเขาเลือกที่จะทำเป็นหลังคารอบบ้านทั้งหมดเลยนะครับดูฝั่งนี้เห็นไหม นี่ก็เหมือนกัน ครับตรงนี้ก็คือเป็นสุดเขตห้องครัวใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่เปิดโล่งหรือพื้นที่ซักล้างแหละก็จะยาวประมาณนี้เลยถ้าคุณดูตามผมมาใช่ไหมเรื่องของระดับของโครงหลังคา มันจะไล่ยาวมาเลยนะครับเวลาคุณออกมองจากภายนอกออกมา มันก็จะสวยมากๆนะครับเพราะนั้นก็คือใครมีแผนหรือว่ามีอะไรที่คิดในใจอยู่แล้วในการจะทำงานต่อเติมนะแนะนำเลยว่าให้ทำทีเดียวหรือไม่ก็ทำแบ่งส่วนไว้นะครับว่าส่วนนี้อนาคตจะทำยังไงแต่ถ้าใครยังไม่รู้นะครับหรือว่าตัดสินใจไม่ได้ก็สามารถเรียกเราเข้าไปสอบถามหรือเรียกเราเข้าไปปรึกษาได้เราจะให้คำปรึกษาที่หน้างานทั้งหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนี่ก็เป็นส่วนที่ติดกับเพื่อนบ้านใช่ไหมครับเราก็เลยเพิ่มรั้วระแนงบังตาเข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มความเป็น private หรือเพิ่มความเป็นส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ครับยาวมาเลย เห็นไหมก็คือจะเป็นหลังคารอบบ้านทั้งหมดเลยหลังนี้คือจัดเต็มกับเราจริงๆนะอย่างที่ผมบอกไปถ้าตรงไหนที่มันติดกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้พวกงานหลังคาต่างๆก็จะเชื่อมกันประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะก็คือเรื่องของรางน้ำให้ผมส่องขึ้นไปให้ดูเห็นไหม รางน้ำเนี่ยก็คือจะมีขนาดที่ 20 เซนหรือ 8 นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นนะเรื่องของความใหญ่เรื่องของการระบายน้ำเนี่ยคือคุณหายห่วงได้เลยนะครับก่อนจะจบคลิปนะแต่ผมพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับภาพรวมของงานทั้งหมดเราเลยนะ ก็จะเป็นงานโซนซักล้างงานห้องครัวแล้วก็โซนซักล้างรอบบ้านเลยจะเรียกว่าเป็นโซนซักล้างหรืองานลานอเนกประสงค์ก็ได้นะปกติทั่วไปนะครับและสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คืองานเรื่องของงานโครงหลังคาส่องขึ้นไปเห็นไหม นะครับจะเป็นงานโครงหลังคานะครับที่เป็นสเปคบริษัทเราทำนะครับก็จะเป็นเหล็ก4x2 รอบนอกใช่ไหมครับแล้ว3คูณนิ้วครึ่งเป็นจันทันแล้วก็แปเป็นนิ้วคูณนิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงองค์ประกอบต่างๆเหล็กทุกส่วนนะครับมีส่วนสำคัญหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหล็กอเสเหล็กจันทันหรือเหล็กแปเนี่ยก็คือสำคัญทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับดีไซน์ของแต่ละบริษัทด้วยว่าดีไซน์ออกมาแล้วจะแข็งแรงประมาณไหนนะครับให้ดูภาพรวมเห็นไหมพวกงานห้องครัวจะเป็นเหล็กแปเดี่ยวใช่ไหมครับแล้วงานโซนล้างก็เป็นแปคู่นะครับ ยาวไปเลย นี่นะครับ จุดหนึ่งนะครับที่สำคัญเหมือนกันก็ประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคสำหรับหน้างานนี้ก็ประมาณนี้ครับพาปิดคลิปในบ้านกัน let's go โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพามาตรวจงานที่หมู่บ้านเดอะไลท์2 by ชนะสูตรครับก็อย่างที่เห็นไปถ้าใครดูคลิปเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมครับก็จะมีหน้างานเดอะไลท์2หลังเลยนะครับก็คือหลังฝั่งนู้นที่ทำเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างแล้วก็หลังนี้ครับที่เป็นงานหลังคารอบบ้านห้องครัวโซนซักล้างเหมือนกันซึ่งทั้งสองหลังนี้คือจัดเต็มเหมือนกันเพราะว่าใช้งานฐานรากเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งสองหลังเลยนะครับถ้าใครนะครับอยู่ที่หมู่บ้านเดอะไลท์2 by ชนะสุนะครับและสนใจที่จะต่อเติมงานประเภทนี้นะครับสามารถแจ้งเราได้เลยโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับเรารับบริการต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวห้องซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศการห้องขยายห้องหรือว่างานหลังคารอบบ้านแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับขอให้คุณติดต่อเข้ามาอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมทำได้หมดเลยนะครับขอแค่คุณติดต่อมาเท่านั้นนะครับแล้ววันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะฝากช่องทางการติดตามไว้ตรงนี้หน่อยนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นทุกแพลตฟอร์มเลยคุณสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะครับเพราะว่าทุกแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีรูปภาพหน้างานวิดีโอต่างๆที่เรากำลังทำงานทั้งงานเสร็จงานยังไม่เสร็จเผื่อหน้างานไหนใช่ไหมครับตรงกับหมู่บ้านของคุณพอดีอย่างเช่นหลังนี้ครับเราเคยทำงานหลังนู้นก่อนใช่ไหมครับแล้วเขาเห็นนะครับเขาก็เลยมาจ้างให้เราทำหน้างานหลังนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือตัวอย่างเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะถ้าอยู่ในหมู่บ้านไหนหรือว่าตรงกับหน้างานของคุณที่ไหนนะก็สามารถติดต่อมาได้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับไปเลยครับสวัสดีครับ let's go.